โสอัตรา
ส่วนหลวงพ่อก็คือตลอดครับ
เทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัพพโม
ครับก็สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเป็นพิธี สมโภชวัตถุมงคลนะครับรุ่นไตรมาสหกแปดนะครับของพระเดชพระคุณของหลวงพ่อวิชัยนะครับวัดหัวดินนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับพี่ๆ ตอนนี้นะครับก็คุณนุปปลานะครับ จุดเทียนชัยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะครับนั่งปกพุทธภิเษกนะครับ จะมีนะครับ เจ้าคุณถนอมนะครับวัดสุทัศน์นะครับมาเป็น องค์ประธานนะครับในการนั่งปกพุทธภิเษกนะครับ แล้วก็มี หลวงพ่อ หลวงพ่ออนุชานะครับจากราชบุรีนะครับผม ลำดับไปก็จะเป็น หลวงพ่ออ่างนะครับหรือท่านเจ้าคุณอ่างนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ แล้วก็อีกเกจิหนึ่งท่านคือเป็นหลวงพ่ออนันต์นะครับจากสมุทรปราการนะครับ ครับแล้วก็จะเป็นพระเดชพระคุณของหลวงพ่อวิชัยนะครับนั่งปกครับรูปที่ห้านะครับ ครับใช้การรอบโดยรอบนะครับ ครับหลวงพ่ออนันต์ก็มาแล้วนะครับ ครับ ครับ ตอนนี้เริ่มพิธีพิเศษแล้วนะครับ ครับหลวงพ่ออนันต์นะครับ ครับพี่ครับพี่ ครับตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับทั้งห้ารูปนะครับในการพุทธาภิเษกในวันนี้นะฮะ ครับ ครับด้านนี้จะเป็นเจ้าคุณถนอมนะครับ จากวัดสุทัศน์นะครับ ครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิชัยนะครับ ครับหลวงพ่ออานันต์นะครับจากสมุทรปราการนะครับวัดบางพลีน้อยนะครับ ครับรูปกลางเป็นหลวงพ่ออนุชานะครับจากจังหวัดราชบุรีนะครับและองค์ริมด้านนู้นนะครับเป็น ท่านเจ้าคุณอ่านนะครับจากจังหวัดนนทบุรีนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับพี่ๆ
หลวงพี่เอาทูบออกให้หน่อยดิผมเข้าไม่ได้ ออกข้างนอกมันเหม็น
วัตถุมงคลนะครับรุ่นไตรมาสหกแปดนะครับด้านหลังเป็นยันหนุมานนะครับ หลวงพ่อวิชัยนะครับปลุกเสกสามเดือนเต็มนะครับตลอดไตรมาสนะครับทุกวันนะครับเสกทุกวันนะครับ นี่ฮะ วันนี้เป็นวันฉลองนะครับสมโภชนะครับวัตถุมงคลนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ นะครับก่อนที่จะนำ ไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ศรัทธานะครับได้บูชากันนะครับ ครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ไลฟ์สดไลฟ์สด
เฟิร์สอยู่ อ๋อเบียร์อยู่ใช่ไหมอ๋อโอเคครับ
ฮัลโหล ว่า อยู่ในโบสถ์อยู่ในโบสถ์ เดินมาเลยมาเลยเดี๋ยวรออยู่ข้างนอก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับพี่ๆ รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าครบเครื่องครับผม แบตจะหมดนะ
แบตหมดแล้ว
แบตจะหมด
ปิดปิดไปก่อนก็ได้พี่แล้วเดี๋ยวค่อยไปไลฟ์อีกทีนึงตอน ตอนจับทองคำก็ได้อันนี้ก็ หลวงพ่อนั่งอธิษฐานจิตแล้วนั่งเสกแล้ว
โอเคอ่ะพูดต่อเลย
ครับพี่พี่เดี๋ยวขออนุญาตไปชาร์จแบตก่อนนะครับแบตน่าจะใกล้หมดแล้วก็เดี๋ยวปล่อยให้ครูบาอาจารย์ท่านอธิษฐานจิตไปนี่เจ้าคุณถนอมนะครับ อ่าเจ้าคุณถนอมหลวงพ่อวิชัยใส่ใส่เต็มที่ทั้งหมดเลยนะพี่แล้วก็เจ้าคุณอ่างแล้วก็หลวงพ่ออนันต์ หลวงพ่ออนันต์แล้วก็ หลวงพ่ออนุชาหลวงพ่ออนุชานี่ สายตรงหนุมานทั้งหมดเลยนะพี่โอ้โหแล้วเหรียญรุ่นนี้ดูดิเสกในโบสถ์นะ
สุดยอด
อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกของผมเลยนะที่จัดสร้างแล้วเสกในโบสถ์ ของหลวงปู่ยังไม่เคยผมหลวงปู่ท่านยังไม่ได้มีโบสถ์ที่จะเสกถูกไหม
ใช่ อาจจะเสกในกุฏิ
อันนี้ อ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกของผมเลย อ่านี่ โอเคนะครับพี่ๆ เดี๋ยวขอขออนุญาตไปชาร์จแบตก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้อีกรอบนึงนะครับ